ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับคลิปนี้ก็ ยังอยู่กับขนมนะครับเพราะว่าผมไปเดินเซเว่นมาอีกแล้วครับผมนี่ก็ได้เป็นนะครับผมขนมนะครับผม ก็จากไอล่านะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นแบบMy Little Pony นะครับผมก็ในกล่องนะครับผมอันนี้อยู่ที่ ผมจำไม่ได้นะครับ25 บาทหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่20ก็25นะครับก็ จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมากี่บาทอันนี้ครับหน้ากล่องครับผม My Little Pony นะครับแล้วก็นี่ครับแถมฟรีนะเป็นพวงกุญแจกระจกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า พวงกุญแจกระจกนะครับจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่มีลวดลายแบบไหน แล้วก็นี่ครับจะเป็น ขนมนะอยู่ในจะเป็นบิสกิตนะครับกลิ่นนมนะครับผมนี่ก็จะมีลวดลายของบิสกิตจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังครับจะบอกว่า มันมีกี่ลายนะผมมี1 2 3 4 5 6 แบบนี้ครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะว่า ผมจะได้แบบไหนนะครับผมก็มาแกะกันเลยครับ นี่ ก็มีเนี่ยขนมบิสกิตรสนมที่บอกไปแล้วก็อันนี้ครับโอ้โห คือใหญ่กว่าที่คิดนะครับผมตอนแรกนึกว่าจะเป็นพวงกุญแจอันเล็กๆนะครับ ก็นี่ครับมีขนาดที่ใหญ่ ลวดลายที่ผมได้เนี่ยจะเป็นลวดลายนี่ครับอันที่5นี่เลยครับ นี่เป็นสีชมพูนะครับผม นี่ ก็นี่ครับผมก็กระจกเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับของพวงกุญแจนะครับก็มาแกะดูกันดีกว่าครับ นี่ วัสดุนะครับจะเป็นเหมือน ด้านหน้าเนี่ยน่าจะคล้ายๆมันสังกะสีนะครับผมอลูมิเนียมสังกะสีแล้วก็ ตรงขอบนี่ครับขอบด้านหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับอันนี้ก็คือตำหนิ มาเลยนี่พวงกุญแจแบบนี้ แล้วก็กระจกด้านหลังครับนี่ ใช้งานได้ครับนี่ครับกระจกด้านหลังดูครับ ผม ส่องกับกล้องนะครับผมนี่ ก็ถือได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่นะครับจะวัดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ พอเราทาบกับไม้บรรทัดแล้วเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ7เซนนะครับถ้านับตั้งแบบกระจก กับตัวพวงกุญแจแบบอย่างเดียวจะอยู่ที่ประมาณ6เซนนะครับผมก็ ถือว่ามีขนาดใหญ่นะก็ ใช้งานได้นะครับกระจกก็มีขนาดที่ใหญ่ก็เหมาะสำหรับ ใครจะ ไว้ส่องไว้แต่งหน้าเช็คนู่นเช็คนี่ดูนู่นดูนี่ก็ดูได้นะครับผมโอเค ก็ พอดีผมได้มาเพียงกล่องเดียวนะครับผมเพราะว่าหาไม่เจอครับมันมีในเชลฟ์เพียงกล่องเดียวเท่านั้นครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ มาคอมเมนต์ถามกันได้นะครับส่วนใครได้ลายแบบไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ลายนี้ลายนี้ครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ